นี้น่าจะเป็นการขายแบบใหม่ที่ไม่ได้ขาย ผ่าน ไม่ได้ขายไม่ได้ขายผ่านทางแอส ผ่านทาง แอดมินหรือว่าผ่านทางระบบเดิม ยังไม่อาบน้ำแต่แค่เปลี่ยนเสื้อตัวใหม่ครับ อยากไปดูไอ้เจ้า แก๊งเด็กเอิร์หรือเปล่าเนี่ยสวัสดีครับทุกคน น้องโหนกนางนพมาศก็มาเหรอสวัสดีแม่ออนด้วยสวัสดีแม่ออนกุ้งเทมปุระ วันนี้ไปซื้อเนื้อหมูแม่บอกให้ไปซื้อเนื้อหมูเพื่อมาทำกับข้าวเดี๋ยวเสียงลงก่อน แม่บอกให้ไปซื้อเนื้อหมูมาทำกับข้าวใช่ไหม อุ้ยใครส่งปลาวาฬมาขอบคุณครับขอบคุณพี่แจ๊บ พี่แจ๊บด้วยพี่แจ๊บหรือพี่เจี๊ยบพี่แจ๊บพี่แจ๊บ เราก็เลยไปเห็น ไปเห็นแบบว่าเราชอบกินปลาไข่อยู่แล้วร้านนั้นมันมีขายปลาไข่ที่แบบว่าทำสำเร็จรูปเพื่อเอามาทอดได้ เราก็ว่าเราหยิบปลาไข่มาแล้วคราวนี้มันกลับมาบ้านว่ากำลังจะมาทอดปลาไข่กินไข่ปลาอร่อยๆสรุปมันไม่ใช่ปลาไข่มันเป็นกุ้ง กุ้ง กุ้งตอร์ปิโดค่ะกุ้งชุบแป้งทอดนี่แหละโอ้เราก็เลยบอกแม่เสียใจมากเลยแม่เสียใจมากพรุ่งนี้จะไปซื้อใหม่พรุ่งนี้เราจะไปซื้อใหม่แม่ แม่ก็บอกโอ้ยก็มันพลาดไปแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยไปซื้อมาทำใหม่เราก็บอกเสียใจเสียใจเสียใจเหมือนกันเลยไม่ได้กินปลาไข่เลย กุ้งตอร์ปิดอเหรอ กุ้ง
หยุดคิดแบบ
ตอร์ปิดอ
หยุดคิดเลยรู้สึกดีทั้งที่เป็นแค่เพื่อนกัน
เขาเรียกอะไรอะ
หยุดไว้แค่นี้หยุดไว้เลยได้โปรดเธออย่าเล่นกติกานั้นยังทักมาหาฉันเสมอ
ปลาไม่ต้องไม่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 เอา เดี๋ยวไปซื้อเอง ขอบคุณรถตุ๊กๆด้วยสวัสดีทุกคนเลย
มากเกินกว่าเพื่อนควรจะเป็นนั้นเป็นห่วงฉันแม้ในเรื่องที่ไม่สำคัญเธอชอบมาทำให้ฉันเอ๊ะยังไง
เป็น ไม่เอานะพูดอะไรเฉยๆ
ที่เป็นแบบนี้นั้นมันแปลว่าไงฉันยังสับสนและสงสัยเป็นเพื่อนกันต้องเล่นแบบไหน
ได้แต่พยายามจะไม่คิดอะไรที่ไม่ควรคิดมาก
เวลาที่เราใกล้ชิดมากไป รู้ตัวอีกทีในใจมีแต่คำถามมากมายแต่จะทนไว้บอกฉันทีจะได้ไหม ถ้าเธอให้
หนึ่งหมื่นท่านประมาณสี่ห้าทุ่มแล้วมั้งเนี่ย ไม่นอนแล้วครับ ถ้าคนกดไลค์ครบสองล้านเนี่ยผมจะไปตีกลองให้ฟัง กุ้งตอร์ปิโดเหรอ คือกุ้ง
Lost in stars reaching for
Who we are lost in my never going down forward. Won't you follow me, my dear? I got plans for you up here. So the sun last chance. Let's say on the rocket ship to right to the moon. That will be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear. เพลงภาษาอังกฤษครับ เพลงแรก เอ้ยขอบคุณปาปลมาด้วยอะใครอะพี่ยา สองล้านแล้ว Let's say on the rocket ship to right to the moon. Let the be my heart waiting for you, my baby. And this time around, yeah, I will be waiting, be waiting for only you, my dear.
My The right to right to the moon.
That will be my heart waiting for you, my baby.
อุ้ยเกือบตก เอ้ย ใครส่งอะไรให้อ่ะ ขอบคุณครับ Happy New Year นะ รถไฟฟ้า มาหาน้ำปลาย
หวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีของ
เดี๋ยวเราค้างเหรอ การเวลาคือการเปลี่ยนอ๋อเรายังคู่กอดเขานานๆนะไม่จบเลย
เดินทางคือการได้พบ
กอดเขานานๆนะนะครับ
ความทรงจำที่ดีเหล่านั้น
มี signature หลายๆอย่างนะครับในในเตรียมงานแล้วก็ในรูปแบบของงาน อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราในการสร้างงานที่แปลกใหม่ยังไงก็ฝากไว้ในหัวใจทุกคนด้วยนะครับ สร้างงานศิลป์ในแบบที่ที่เราชอบอะ
หากว่าการ
ชงเก้มา
เป็นทำให้
ชงเก้จะเลือก <laughs> พี่ชอบเพอร์พีทรอบหน้าก่อนเขานานๆน่ะนะสามสี่ห้าเดี๋ยวพี่จะ
ฝัน
เพอร์พีทนี่แหละ
แทนที่ได้
แต่ชงเก้ไม่ต้องมาแล้วนะ เพราะพี่จะได้ไม่ต้องจ่ายค่าตัวชงเก้แล้วพี่จะไปจ้างพี่วงเพอร์พีทมา
แล้วสักทีเก็บน้ำตาที่มี
ไอชงเก้นี่ชงเก้คือมือมือจอมฉมัง มือขวามือฝ่ายประสานมือ มือทุกอย่างเป็นคนประสานงาน ของที่ระลึกของภายในงาน ชงเก้เป็นคนออกแบบเป็นคนประสาน เห็นภาพโปสเตอร์ภาพโปสเตอร์กัน แล้วก็มีภูเขาข้างใน แล้วก็มีปลาวาฬ แล้วสิ่งที่พิเศษทุกคนอาจจะเห็นกระต่าย กระต่ายภาษาอังกฤษว่าไงครับ Rabbit นะครับ เพราะว่าเราจะเจอกับพี่ๆวง Anatomy Rabbit อืม ก็เลยได้มีกระต่ายลงไปข้างใน ข้างในบนดวงจันทร์ด้วย ก็หมายถึง มีในจักรวาลของวานประกอบ มีพี่ๆวง กระต่ายหรือวง Anatomy Rabbit ด้วย อุ้ย เปลี่ยนเน็ตดีไหมครับ ไอ้ชงเน็ตชงไม่ดีหรือเปล่า เน็ตพี่ดีนะ เน็ตพี่มันดีนะ ค้างปะ ออกเดินทางเพื่อออกเดินทางเพื่อ ออกเดินทางเพื่อ